กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการผลิตของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้ให้มีการดำเนินกิจกรรม การถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ Field Day อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก กำหนดการจัดงานในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยได้เน้นกระบวนการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบ ที่ประสบผลสำเร็จในการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร การลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต และมีการพัฒนาคุณภาพสินค้า การปรับพฤติกรรมการผลิต ตลอดจนเกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกษตรกรเกิดความรู้ความเข้าใจ และเกิดสำนึกในการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้า มีการใช้ปัจจัยการผลิตที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อลดต้นทุนและพัฒนาคุณภาพของการผลิต และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม มีระบบการผลิตโดยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะปติญญาทองสนิทเกษตรอำเภอบางระกำค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะคะ ของอำเภอบางระกำหรือที่เราเรียกว่างาน Field Day นะคะ วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำก็จัดสถานีเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบางระกำซึ่งมุ่งเน้นในการให้เกษตรกรเนี่ยได้รับเทคโนโลยีและนำไปใช้ประโยชน์ ในช่วงที่จะเริ่มต้นฤดูการผลิตในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยน้ำและการลดต้นทุนการผลิตด้วยการใช้ปุ๋ยตามภาพวิเคราะห์ทีมค่ะ นอกจากนี้เรายังมีหน่วยงานที่มาร่วมในงานวันนี้หลายหน่วยงานเลย ก็จะมีสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะคะสำนักงานประมงอำเภอ ภาคเอกชนก็จะมีบริษัทบัวต้า บริษัทย่อยฟาง แล้วก็ในส่วนของแปลงใหญ่สปก แล้วก็ร่วมกับอบตชุมแสงสงครามนะคะ แล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ มีสปรของอำเภอบางระกำซึ่งวันนี้เรามุ่งเน้นให้เกษตรกรเนี่ยได้รับความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ คิดว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเรียนรู้กันนะคะ เพื่อที่จะกลับไปทำการผลิตในฤดูใหม่ ที่จะเริ่มมาถึงนี้อย่างมีประโยชน์ที่สุดสำหรับเกษตรกรค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำ ร่วมถอดประเด็น และตอบข้อซักถามของเกษตรกร และร่วมเล่นเกมแจกของรางวัลให้กับเกษตรกรที่มาร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อการเริ่มต้นฤดูการผลิตในครั้งนี้ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์การห้ามเผาในพื้นที่เกษตร เพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า การสาธิตสร้างมูลค่าจากวัสดุฟางข้าว เพื่อให้เกิดรายได้แก่เกษตรกรต่อไป